นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะละกอโดนัทนะคะ มะละกอสุก ไปซื้อมะละกอมานะคะ บอกแม่ค้าว่า เอาแบบกิ่งแม่ค้าตัดให้ดูเลยค่ะ ซื้อมาได้ เนาะ เดี๋ยวนะ ซื้อมาได้ แล้วก็ไม่ได้ปอกเลย ไม่รู้จะยังกินได้หรือเปล่า ซื้อมาแล้วก็ แม่แม่ค้าตัดให้เนาะ มันก็เลยทำให้หน้า หรือว่าเราจะปอกแบบโดนัทดี นะคะ เดี๋ยวว่ายายอยจะปอกแบบโดนัทดีกว่านะ หั่นแบบโดนัทนะคะ นี่ น่าจะได้สามท่อนนะคะ มะละกอ มีรู แล้วเราก็ขวาน ขวานเปลือกมันออก ยายอยอ่ะ ไม่ค่อยมีฝีมือประดิษฐ์ประดอยสักเท่าไหร่ กินได้อย่างเดียว อันนี้น่าจะไม่เป็นโดนัทแล้วแหละ จะเหลือเนื้อให้กินไหมเนี่ย น่าจะปอกง่าย นี่ ปอกเปลือกมะละกอ เดี๋ยวค่อยควานเม็ดทีหลัง เม็ดเยอะอยู่ อืม ได้แล้วจ้า มะละกอโดนัท <laughs> เอาเดี๋ยวใครเนี่ยอืมห้าหกมาแล้วครับ ชอบกินกินไหม กินไหมมะละกอโดนัท ค่ะมะละกอโดนัทของยายอยเสร็จแล้วนะคะ